จริงๆแล้วในเรื่องของการแก้ปัญหาสิทธิสุขภาพนี้ในการแก้ปัญหางบ PP นี้ด้วยวิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวเรื่องของการรับบริการสุขภาพป้องกันโรคหรือยังฮะ
คือกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าการที่พยายามในการเร่งที่จะเสนอร่างพรดหรือว่าร่างกฤษฎีกาให้ทันครม.ในวันที่ 14 ก็คือวันพรุ่งนี้มันน่าจะจบทุกอย่างละแต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นที่วางใจกับภาคีสุขภาพเพราะถ้าลองคิดดูนะครับวันที่
ครับ
14 เนี่ยถ้าไม่ทันมันจะเป็นยังไงต่อแล้วอย่างที่คุณรุ่งโรจน์บอกไปว่า มันจะมีการประชุมครม.เหลือแค่2ครั้ง
ครับ
ก็คือวันที่ 14 แล้วก็อาจจะอาทิตย์หน้าแล้วก็จะยุบสภาแต่ถ้ามันเข้าไม่ทันล่ะทั้ง2การประชุมครม.เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงยังไม่ได้พูดถึงเรื่องปัญหาว่า5เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ
สัปดาห์หน้า ครับ
ปี 2566 ซึ่งต้นปีงบประมาณเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคมเนี่ยมาจนถึงวันนี้ 5 เดือนละที่มีปัญหาเรื่องงบ
ครับ
PP หน่วยบริการที่เขาออกค่าใช้จ่ายไปก่อนนะยังไม่มีใครพูดถึงว่าแล้วจะเบิกย้อนหลังยังไงจะชดเชยยังไง
ครับ
อันเนี้ยก็ยังเป็นคำถามอยู่นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ทันนะฮะ worst case scenario เลยถ้ามันเข้าครม.ไม่ทันในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยปัญหานี้อาจจะยืดเยื้อไปอีก2ปีเลยนะครับแล้วคุณรุ่งโรจน์ลองคิดดูว่า2ปี5เดือนยังเดือดร้อนขนาดนี้
ครับ
แล้วถ้าเกิดปัญหานี้มันยังยืดเยื้อต่อไปอีก2ปีจะเป็นยังไงที่บอกว่า2ปีก็เพราะว่าเราต้องนึกนะครับว่ายุบสภาแล้วกว่าจะเลือกตั้งนะฮะเดือนพฤษภาใช่ไหมครับกว่าจะตั้งรัฐบาลใหม่ได้อีกก็จะประมาณสิงหาคมแล้วนับไปกว่าจะถึงเดือนตุลาคมซึ่งจะสุดงบประมาณ66ทำปีงบประมาณ67มันใช้เวลานานครับเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันว่าครม.อีก2นัดที่เหลือเนี่ยมันจะทันไหม
ครับ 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 ซึ่งมีคนหลายกลุ่มเลยนะฮะที่ต้องใช้บริการในสิทธิ์บัตรทองมีหลายกลุ่มเลยทีเดียวนะฮะที่คุณวชิรวิทย์
ต้องเรียกว่าทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็กวัยกลางคนจนถึงคนสูงอายุเลยนะครับทีนี้ย้อนมาดูว่าที่มาปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ทุกช่วง ครับ ครับ
ที่มาปัญหามันเกิดจากการตีความของกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับโดยเฉพาะมาตรา 9 กับมาตรา 10 เนี่ยมันมีการระบุไว้ตั้งแต่มีพรบแล้วบอกว่า กองทุนในส่วนของสิทธิสุขภาพที่เป็นส่วนราชการเนี่ย มันจะต้องไปคุยกันสปสช.ต้องไปคุยกับหน่วยราชการว่ามันจะเอางบในส่วนของการป้องกันโรคที่กรมบัญชีกลางเนี่ยรับผิดชอบคนในสิทธิราชการอยู่เนี่ยโอนให้สปสช.ดูแลเนี่ยได้ไหมในขณะที่มาตรา 10 พูดถึงขอบเขตสิทธิ์ของผู้ที่อยู่ในประกันสังคมเนื้อหาก็เหมือนกันครับก็คือว่า สำนักงานสปสช.ก็ต้องไปคุยกับประกันสังคมว่าถ้าเราออกเงินในส่วนของบริการป้องกันโรคให้กับคนสิทธิประกันสังคมเนี่ยสำนักงานประกันสังคมก็ต้องโอนเงินกลับมาที่สปสช.ด้วยทีนี้ตลอดกว่า 20 ปีที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีการคุยกันครับ กฎหมายก็เลยบอกว่าอาศัยตามมาตรา 66 ให้รายงานครม.ทุกๆปีคือเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของงบป้องกันโรคเนี่ยมาเป็นประจำทุกปี ก็เลยเป็นที่มาที่คุณอนุทิน ไม่เซ็น งบป้องกันโรคในปี 66 เพื่อที่จะให้มันมีการแก้ไขปัญหาระยะยาวอันนี้เป็นข้อสังเกตจากคุณหมอสุวิทย์นะครับ คุณหมอสุวิทย์เนี่ยก็อยู่ในบอร์ดของคณะกรรมการสปสช.อันนี้อาจจะสวนทางกับภาคประชาชนที่บอกว่า
มา
ทำไมไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีท่าทีที่จะแก้ปัญหามากกว่านี้คุณหมอวิบูลย์เนี่ยคุณหมอสุวิทย์นะครับขอโทษคุณหมอสุวิทย์บอกว่าคุณอนุทินและที่ปรึกษาคงไม่มีเจตนาที่จะตัดสิทธิ์การส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคของคนกลุ่มอื่นหรอกแต่ว่าต้องการทำตามกฎหมาย
ครับ ครับ
ซึ่งการตีความเนี่ยมันตีความแต่ละคนตีความต่างกันเลยนะฮะคณะที่ปรึกษาของคุณอนุทินก็ตีความไปอย่างหนึ่ง
ครับ
หมอสปสช.ซึ่งประกอบไปด้วยภาคประชาชนด้วยนะฮะแล้วก็คุณหมอสุวิทย์หลายๆคนก็บอกว่าไอ้20 ปีที่ผ่านมาเราทำได้อะทำไมไม่ทำต่อคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ตีความไปอีกอย่างหนึ่งคือมันตีความต่างกันมันเลยเป็นที่มาว่าโอ้คงต้องมาดั้งรื้อกันใหม่ต้องมาคุยกันใหม่ว่าจะแก้ยังไง
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องถกกันอีกยาวเลยนะครับไม่
ทีนี้ถามต่อว่ามันกระทบใครบ้าง
ครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่างบ PP เนี่ยมันครอบคลุมใครหรือว่ามันไม่ครอบคลุมใครบ้าง
ครับ
ต้องย้อนกลับมาตรงนี้ครับว่าบัตรทองเนี่ยกองทุนสปสช.ที่เราเรียกว่าบัตรทองอ่ะมันมีวงเงินแต่ละปีรวมอยู่ที่200,000 ล้านบาท ในจำนวนเงิน 200,000 ล้านบาทเนี่ยครับมันจะแบ่งเป็นงบป้องกันและควบคุมโรคหรือที่งบ PP เนี่ย 10% 10% คือเท่าไหร่ 10% ก็คือ 21,000 ล้านบาทครับทีนี้ 21,000 ล้านบาทใช้กับใครบ้างใช้กับคนสิทธิ์บัตรทอง 16,000 ล้านบาทแล้วก็ใช้คนนอกสิทธิ์บัตรทองอีก 5,000 ล้านบาทคืองบประมาณปี 66 เนี่ยตรงก้อนนี้ครับ 16,000 ล้านเนี่ยเขาโอนไปให้หมดละเหลือแต่งบนอกสิทธิ์บัตรทองที่ยังเหลืออยู่
ครับ
5,000 ล้านบาทเนี่ยหรือ 2.5% ของงบประมาณทั้งหมดในบัตรทองยังไม่ได้โอนไป นอกสิทธิ์บัตรทองครอบคลุมใครบ้างครอบคลุมตรงนี้ฮะ นอกสิทธิ์บัตรทองที่บอกว่ามี 20 ล้านคนคือคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ย47 ล้านคนรวมกับคนนอกสิทธิ์บัตรทองอีก 20 ล้านคนก็ 67 ล้านคนทั้งประเทศพอดีนะฮะ
ครับ
20 ล้านคนมีใครบ้างมีสิทธิประกันสังคมตามมาตรา 33 ก็คือพนักงานบริษัทแล้วก็มาตรา 39 คือคุณลุงชัยหัวเมื่อตะกี้นี้ที่ออกมาประกันตนเอง
ครับ
สิทธิข้าราชการอีกสิทธิสุขภาพอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้เบิกสวัสดิการในกรุงเทพมหานครในหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆครูเอกชนอันนี้ได้รับผลกระทบเต็มๆเลยครับ
ครับผมซึ่งอันนี้ก็กลุ่มที่จะใช้สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้นะครับที่คุณวชิรวิทย์บอกมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอยู่ในกลุ่มไหนแล้วก็ใช้บริการสิทธิสุขภาพอะไรบ้างฮะ
เรามาดูกันนะครับว่า กลุ่มคนนอกสิทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้รับบริการอะไรบ้าง
ครับ
ส่วนใหญ่จะกระจายไปทุกกลุ่มวัยอย่างที่ผมบอกไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นคนวัยกลางคนแล้วก็ผู้สูงอายุ
ครับ
มันจะมีในเรื่องของงบป้องกันส่งเสริมป้องกันโรคนะครับอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่การรักษาโรค
ครับ
คือสมมุติว่าคนสิทธิประกันสังคมเนี่ยจะไปโรงพยาบาลโอเคคุณเบิกในส่วนของประกันสังคมเพราะว่าคุณไปรักษา
นั่นเป็นการรักษา
แต่ถ้าคุณไม่ป่วยอ่ะคุณอยากฉีดยาคุมคุณอยากได้ถุงยาง
ครับ อืม
อันนี้ไม่ครอบคลุมละ
ครับ
บริการคุมกำเนิด1อย่างละบริการเรื่องฝากครรภ์
อืม
ก็1อย่างก็ต้องเสียเงินเองประกันสังคมข้าราชการ
ครับ
วัคซีนเด็กเมื่อตะกี้ที่คลินิกถ้าเป็นลูกข้าราชการเข้ามาฉีดไม่ได้แต่เชื่อไหมคนหน้างานเด็กเข้ามาแล้วอ่ะอุ้มลูกเล็กๆเข้ามาแล้วมันจะ
ครับ ก็ต้องฉีด <laughs> ทิ้งไม่ได้เนาะ
ทิ้งไม่ได้แล้วก็บริการยุติการตั้งครรภ์การติดเชื้อ HIV บริการสาธารณสุขผู้พึ่งพิงในชุมชนแล้วก็
ครับ
กองทุนหลักประกันสุขภาพในตำบลที่เอาไปทำกิจกรรมต่างๆก็จะมีปัญหาเหมือนกันทีนี้มันจะมีความสำคัญอยู่2ประเด็นซึ่งเป็นกลุ่มเฉพาะ
ครับ ครับ
ซึ่งคุณรุ่งโรจน์ก็ติดตามอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องการยุติการตั้งครรภ์นี่เป็นปัญหามาก
อืม ใช่ครับอันนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการแก้ไขตัวงบ PP ก็จะมีเรื่องของสถานที่ให้บริการ110แห่งใน47จังหวัด47จังหวัดเนี่ย110แห่งเป็นของรัฐเนี่ยประมาณ68แห่งอันนี้ก็เกิดปัญหาเรื่องของความการเข้าถึงอยู่แล้วนะสิทธิ์การที่จะแล้วแต่จรรยาบรรณของแพทย์อีกในเรื่องทัศนคติแบบนี้อีกทีเนี้ยหลายคนก็งงว่าเอ๊ะพอมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวอีกเนี่ยเงินก็เป็นเรื่องสำคัญนะคุณวชิรวิทย์ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถเดินทางไปในที่อีกที่หนึ่งได้เราต้องข้ามไปอีกที่หนึ่งจังหวัดหนึ่งที่บอกว่าสามารถยุติการตั้งครรภ์ให้ได้อันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องของการใช้งบใช้เงินเหมือนกันนะฮะ
คือมีปัญหาทั้งเรื่องหน่วยบริการที่ไม่เพียงพอแล้วก็มีทั้งเรื่องของว่าหน่วยไม่เพียงพอที่ทำให้คนเข้าถึงยากอยู่แล้วนะฮะ
ครับ อืม
แล้วถ้ามีปัญหาเรื่องงบ PP ก็คือคนสิทธิประกันสังคมหรือข้าราชการจะทำแท้งปลอดภัยไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาและส่วนใหญ่นะฮะที่จะไปยุติการตั้งครรภ์ก็จะใช้สิทธิประกันสังคมด้วย
ครับ ครับ ครับ
ลองไปฟังเสียงของ ภาคีเครือข่ายที่เรียกว่ากลุ่มทำทางดีกว่าครับเขาเป็นตัวแทนให้กับกลุ่มคน ผู้หญิงที่ต้องการทำแท้งปลอดภัยเนี่ยสะท้อนปัญหานี้ชัดเจนเลยครับว่าถ้างบ PP มีปัญหาจะได้รับผลกระทบอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ
แต่เราเชื่อว่าตัวเลข 5,000 ถึง 20,000 บาทเป็นตัวเลขที่เยอะเยอะพอสมควรในการยุติการตั้งครรภ์ถูกไหมคะ แต่ว่าก็ถือว่าดีค่ะที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีงบจากสปสช.เนาะในการสนับสนุนการยุติการตั้งครรภ์รายละ 3,000 บาท ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเข้าไปรับบริการที่สถานบริการของรัฐเนี่ยคุณก็จะได้สิทธิ์นี้คุณก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์สิทธิ์นี้เนี่ยค่ะก็จะครอบคลุมถึงการ คุมกำเนิดด้วยเนาะซึ่งถือว่าทุ่นค่าใช้จ่ายมากๆ
นอกจากเรื่องการทำแท้งปลอดภัยแล้วนะครับที่ถูกจำกัดสิทธิ์เฉพาะคนสิทธิ์บัตรทอง คนอีกกลุ่มหนึ่งก็มีปัญหาครับก็คือกลุ่มคนที่ต้องได้รับยาต้านเชื้อ HIV หรือว่ายาก่อนที่จะรับเชื้อ HIV ที่เรียกว่ายาเพรพเนี่ยครับซึ่งคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานแล้วก็กลุ่มพนักงานบริการที่เขาต้องการป้องกันตัวเองจากเชื้อ HIV ด้วยการทานยาก่อนป้องกันก่อนที่จะติดเชื้อซึ่งก็ได้รับผลกระทบเช่นกันครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็ทำงานในสิทธิประกันสังคมแต่เมื่อมีปัญหานี้ก็ทำให้ต้องไปซื้อยาเองครับอย่างที่บอกว่ายาเพรพก็ราคาไม่ใช่น้อยนะครับราคาก็ตกอยู่ที่กระปุกละ1,000 กว่าบาทเหมือนกันแล้วก็การจะไปรับบริการการแก้ปัญหาตอนนี้เนี่ยรัฐก็บอกว่า คุณก็ไปรับยาในสถานบริการของรัฐไปก่อน เพราะของรัฐก็จะ
ครับ
support ให้ได้ให้ยาฟรี แต่คนกลุ่มนี้ก็แน่นอนว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ เขาก็ไม่อยากจะเดินไปที่โรงพยาบาลหรอกแต่มันมีคลินิกเอกชนบางคลินิกที่เขาจ่ายยาเพรพเนี่ยครับเขาก็ถูกปัญหาหลายอย่างทำให้เขาไม่สามารถจะจ่ายได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทาง IHRI ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำงานวิจัยด้วยแล้วก็รักษาด้วยในเรื่องของโรค HIV สะท้อนเสียงเกี่ยวกับปัญหานี้ออกมาครับ
ส่วนสัดส่วนของคนที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์ของตัวของบริการด้านนี้ค่ะคือคน non UC เนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งหรือ 30% ก็ได้ค่ะนั่นหมายความว่าในปีต่อไปเนี่ยมันจะทำให้อัตราการติดเชื้อ HIV ของบ้านเราอ่ะจาก 6,500 จะขึ้นเป็นหมื่นกว่าทันที แล้วไอ้ 3,000 ที่เพิ่มขึ้นมานี่นะคะอาจารย์ถ้าคิดเป็นการ งบประมาณเรื่องการดูแลรักษาอย่างเดียวนะคะอาจารย์จะอยู่ที่ประมาณ40 ล้านต่อใน 3,000 คนนี้นะคะแล้วจริงๆคนที่ติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอายุยังไม่มากหรอกค่ะอาจจะต้องดูแลรักษาเนี่ยไปอีก50 ปี 60 ปีตามอายุไขของเขานั่นหมายความว่าประเทศนะคะต้องมาจ่ายด้วยเรื่องแค่จะแบบเซฟเงิน100 ล้านที่อาจารย์ว่า กับแลกกันกับไอ้ถ้าแค่ส่วน HIV อย่างเดียวเนี่ยค่ะอันนี้คือ 1,800 ล้านหรือ 2,000 ล้านกับ 2,000 ล้านให้ส่วนงบส่วนนี้นะคะ
จะเห็นได้นะครับว่าผลกระทบจากการที่งบ PP ไม่ครอบคลุมคนทุจสิทธิ์นั้นส่งผลอย่างมหาศาลและก็ทุกช่วงวัยเลยนะครับและแน่นอนว่าการที่เราได้ใช้งบ PP ในการป้องกันโรคเนี่ยมันเป็นทางเดียวครับที่ทำให้เราลดงบประมาณในการรักษาโรคต่างๆได้ลงเพราะว่าเราสามารถป้องกันมันได้ก่อนครับ
ครับอย่างกลุ่มที่รณรงค์เรื่องการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยมองแบบใน worst case เลยก็คือว่าจริงๆเราอาจจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวนมากติดเชื้อ HIV เพิ่มแล้วก็ไปไม่ถึงเป้าหมายการยุติปัญหาเอดส์ในปี 73 รวมถึงอย่างงบเรื่องของการตั้งครรภ์ อันนี้ก็อาจจะไปกระทบกับเรื่องของการพยายามที่จะเพิ่มจำนวนประชากรด้วยอันนี้ไม่แน่ใจว่าครับว่าคุณวชิรวิทย์ว่าในระยะยาวเนี่ยครับทั้งเรื่องของการแก้งบต่างๆรวมถึงนโยบายต่างๆโดยเฉพาะในการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยครับจะมีอะไรที่เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจบ้างไหมฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยครับทำให้ภาคีสุขภาพเนี่ยคิดว่าทุกพรรคการเมืองจะต้องให้ความสำคัญ
ครับ
แล้วก็เห็นถึงการมีอยู่ของงบส่งเสริมป้องกันโรคและต้องรักษามันต่อไป
ครับ
รักษาหลักการเดิมมันต่อไปนะครับทีนี้ถ้าถามว่าข้อเสนอเพื่อความยั่งยืนในระยะยาวเรื่องนี้ทำยังไงอย่างแรกเลยนะครับที่มีการเสนอกันคืออยากให้มีการแก้ไขกฎหมายสปสช.ครับอย่างที่ผมย้อนกลับไปเมื่อต้นเรื่องก็คือผมพูดถึงมาตรา
ครับ
9 มาตรา 10 ที่มันบอกว่าให้สปสช.กับประกันสังคมสปสช.กับกรมบัญชีกลางคุยกันเนี่ย
ครับ
ถ้าแก้ให้สปสช.ดูแลเรื่องนี้ทุกสิทธิ์คือจบ อันนี้คือข้อเสนอหนึ่งนะฮะอีกข้อเสนอหนึ่งก็คือแก้กฎหมายประกันสังคมคือจริงๆอ่ะมันเป็นข้อเสนอเริ่มต้นของความฝัน
ครับ
ของภาคีสุขภาพที่ต้องการจะรวม3กองทุนสุขภาพมาเป็นระบบสุขภาพหนึ่งเดียว
ครับ
แต่อยากจะขยับที่การแก้ประกันสังคมก่อนถามว่าทำไมถึงอยากแก้ประกันสังคมเพราะคนที่ใช้ประกันสังคมเนี่ยเสียเงินซ้ำซ้อนครับเสียเงินให้ผู้ประกันเสียเงินประกันตัวเองเนี่ย400 บาท
ครับ
ในขณะที่สปสช.กับบัตรทองนี่ใช้ภาษีในการรักษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเสียละ มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเงินประกันตนเนี่ยเอาไปใช้เฉพาะสิทธิ์ต่างๆในประกันสังคมเช่นสิทธิการว่างงานสิทธิการลาคลอดแต่โยกเรื่องสิทธิการรักษามาอยู่กับบัตรทองทำได้ไหม
อืม ครับ
อันนี้คือข้อเสนอจากภาคประชาชน
ต้องแก้เลย
แก้เลยไอ้ตรงเนี้ยมันค่อนข้างมีความซับซ้อน
ครับ
ผมคุยกับคุณนิมิตเทียนอุดมเนี่ยครับก็พูดถึงข้อเสนอนี้ลองไปฟังคุณนิมิตดีกว่าครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากให้แก้กฎหมายประกันสังคมเพื่อจะนำไปสู่อะไรครับ
ประชาชนอีก2กลุ่มใหญ่ๆคือประชาชนใน UC กับในราชการใช่ไหมฮะ ได้สิทธิ์รักษาพยาบาลผ่านงบประมาณภาษีของแผ่นดิน ทำไมคนประกันสังคมถึงไม่ได้ด้วยที่ไม่ได้ด้วยเพราะว่าในกฎหมายประกันสังคมมันเขียนกำหนดไว้อย่างนั้น ว่าเขาได้จากกฎหมายของเขาเพราะนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเราอยากจะสร้างความเป็นธรรม แล้วก็ให้มีระบบสุขภาพระบบเดียวเนี่ยต้องแก้กฎหมายประกันสังคม ให้สิทธิประโยชน์เนี่ยเหลือ6อย่าง อย่างที่7ที่เป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยพอตัดออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับเข้ามาอยู่ในบัตรทองทันทีเลยเพราะฉะนั้นรัฐก็ต้องมาจัดสรรงบประมาณเพื่อจะมาดูแลคนประกันสังคมในบัตรทองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องป้องกันเรื่องรักษาที่มันมีความเหลื่อมล้ำอะไรกันอยู่ปุ๊บมันก็จะหมดไปทันทีเลย
ก็ชัดเจนนะครับว่าถ้าแก้กฎหมายประกันสังคมได้นี่อาจจะเป็นที่มาหรือเป็นการปูทางไปสู่ การรวมกองทุนสุขภาพหรือว่าระบบสุขภาพหนึ่งเดียวอย่างที่คุณนิมิตพูดได้แต่ทั้งหมดเนี่ยข้อเสนอมาขนาดนี้ละ
ครับ
ที่เหลืออยู่ที่ว่าพรรคการเมืองจะตอบรับกับข้อเสนอของภาคประชาชนจริงๆไม่อยากใช้คำว่าภาคประชาชนหรอก
อา ครับ
ตอบ
หลายกลุ่ม
สนองข้อเสนอต่อประชาชน
ครับ
อย่างเราได้ไหมตอบ
อืม
สนองต่อผู้ป่วย
อา
ที่กำลังเดือดร้อนอยู่อย่างเงี้ย
เพราะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องของคนทุกคนนะครับ
ใช่ครับได้ไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละพรรคการเมืองต้องให้คำมั่นสัญญาว่าจะแก้ไขในเรื่องของงบส่งเสริมป้องกันโรคหรือมีแนวทางทำให้มันเข้มแข็งมากขึ้นอะยังไงได้บ้าง
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
ซึ่งอันนี้จริงๆก็อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของ ปัญหาสุขภาพอย่างเดียวจริงๆมีอีกหลายๆเรื่องเลยนะครับที่อาจจะต้องจับตากันหลังจากนี้แต่อย่างที่คุณวชิรวิทย์บอกว่ามันคงไม่ใช่ข้อเสนอของภาคประชาสังคมหรือว่ากลุ่ม
ครับ
NGO เรื่องสุขภาพหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็มีการพยายามล่ารายชื่อหรือว่ามี การเข้าชื่อต่างๆในการที่พยายามจะให้สิทธิสุขภาพมันครอบคลุมคนทุกสิทธิ์ด้วยนะฮะ
แต่ทั้งหมดที่ผมพูดไปทั้งหมดอยากให้ดูวันที่14ก่อนวันพรุ่งนี้ก่อนว่าครม.
ครับ อืม
เนี่ยจะ มีความชัดเจนยังไงครับ
ครับ ครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปช่วงนี้ขอบคุณคุณวชิรวิทย์มากนะครับ